Wi-Fi ทะลุกำแพงไม่ไหวทำยังไงดี เจ้าของที่พักเจ้าของโรงแรมแบบกุมขมับเลย ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าห้องสวยนะ แต่ Wi-Fi ไม่วิ่งเลย สัญญาณขึ้นแค่1ขีด โหลด Netflix นะ ก็หมุนติ้ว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  เจอปัญหาสัญญาณ Wi-Fi ทะลุกำแพงในโรงแรมไม่ไหวกันใช่ไหมล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างโรงแรมเนี่ยเขาสร้างมานะคะให้ผนังห้องเนี่ยหนา สัญญาณในห้องเนี่ยเลยอ่อนลง วันนี้มี 3 วิธีแก้แบบมืออาชีพมาแนะนำ 1. ติด Access Point ไว้ในห้องนะคะ วิธีนี้เนี่ยดีที่สุดเลย เดินสายแลนนะคะ เพื่อติด Access Point ไว้ในห้อง หรือว่าติด Access Point หน้าห้องตรงทางเดินนะคะ แบบนี้เนี่ยได้รับสัญญาณแบบเต็มๆ ไม่แย่งกันเลยค่ะ 2 นะคะ ใช้ Access Point แบบ In Wall นะคะ หน้าตานะคะจะเหมือนปลั๊กไฟนะคะ สัญญาณเนี่ยสามารถกระจายในห้องได้เลยนะคะ ดูเนียนแล้วก็ติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ และ 3 นะคะ ใช้ controller นะคะ จัดการ SSID และ Roaming นะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้ผู้เข้าพักนะคะ ที่เดินจากล็อบบี้เนี่ยมายังห้องนะคะ ได้เล่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบลื่นไหลนะคะ ไม่หลุดไม่ต้องล็อกอินใหม่ค่ะ Wi-Fi โรงแรมที่ดีนะคะ ไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียว แต่สัญญาณต้องครอบคลุมทุกห้องแบบเนียนๆด้วย แค่นี้แขกก็ happy รีวิวก็ดี สนใจวางระบบ Wi-Fi ในโรงแรมนะคะ ติดต่อได้เลยที่ Easy Network ค่ะ